สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในรายการ Masterwa Archery นะครับ วาไรตี้สบายๆสไตล์คนยิงธนูนะครับ เนี่ยเพื่อไม่เพื่อไม่ให้เสียธรรมเนียมนะครับ ชุบ ชุบ แอร์เราต้องมีท่าเปิดนะครับ ครับก็ สำหรับวันนี้นะครับ เปลี่ยนพิธีกรบ้างครับหลังจากที่ masterwa นะครับเป็นพิธีกรมาหลายครั้งก็ เราเปลี่ยนพิธีกรบ้างก็พบกับผมนะครับ พิธีกรใหม่แต่หน้าเดิมนะครับครับน้องก้องเหมือนเดิมนะครับก็ เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งในรอบ เดือนมกราคมแล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ในส่วนตัวผมก็ถือว่าได้เคยร่วมงานกับ masterwa มาก็จะ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่ท่านผู้ชม นับถือนะครับหรือให้ความเคารพนะครับโปรดประทานบันดาลพรให้ทุกท่านนะครับ พบเห็นกับความสุขแล้วก็ได้เจอกับสิ่งที่ดีงามสิ่งทั้งหลายที่เป็นมงคลของชีวิตตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมในปีนี้ปีเสือนะครับ ก็มาเข้าเรื่องของเรานะครับก่อนอื่นนะครับไม่อย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับมาในส่วนของวันนี้นะครับก็ นี่เลยเราจะมารีวิว ธนูหมิง ไค่หยวนนะครับผม <coughs> แต่แตนนะ ของอาลีโบนะครับหมิงไค่หยวนตัวนี้นะครับ ก็ก่อนที่จะมา รีวิวธนูนะครับ รู้จักกันคร่าวๆหน่อยว่าเอ๊ะที่มาที่ไปเขาเป็นยังไงนะครับก็ เอ่อธนูไค่หยวนนะครับก็อยู่ในราชวงศ์หมิงซึ่งก็ทางรายการก็เราก็เคยได้พูดถึง ราชวงศ์หมิงไปบ้างแล้วนะครับก็คือเป็นราชวงศ์ที่ ต่อจากราชวงศ์หยวนของมองโกนะครับก็ ทีนี้ก็คือสู้ชนะมองโกได้ก็เนื่องจากว่าทางมองโกเองก็เกิดปัญหาภายในในเรื่องของการแย่งชิงราชสำนักแล้วก็เลย ทำให้หมิงเนี่ยสามารถที่จะรบชนะแล้วก็ เข้ามามีอำนาจแทนจักรวรรดิมองโกหรือราชวงศ์หยวนในยุคนั้นได้นะครับผม ในส่วนของธนูไข่หยวนตัวนี้นะครับก็ จะเป็นธนูที่อยู่ในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม จนถึง สิบหก นะครับก็ รูปทรงก็โดยรวมก็จะคล้ายๆกับธนูหมิงรุ่นอื่นๆนะครับที่เป็นหมิงซิชัยบ้างหรือว่าหมิง Emperor นะครับ ก็แต่มีความพิเศษก็คือเนี่ยครับหูธนูนะครับ จะ คล้ายๆเหมือนตะขอนะครับก็ อันนี้ก็คือว่าสันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลจากอินโดเปอร์เซียนะครับ ก็คือเป็นธนูที่ โค้งๆเงี้ยครับ ทีนี้ว่าอย่างที่เรารู้ว่าหมิงเนี่ย หูเขาเนี่ยมีหลายรูปแบบมากนะครับ ก็ มุมนึงอาจจะมองว่าเป็นตะขอก็ได้ มุมนึงอาจจะมองเหมือนกับว่าเป็นเขาของมังกรอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้ของอาริโบนะครับผม ก็ลักษณะโดยรวม curve ก็เหมือนหมิงรุ่นอื่นทั่วๆไปเลยเป็น curve ที่ คล้ายๆตัว ถ้ามองด้านนี้ก็คล้ายๆตัว B-boy นะครับ ตัว B พินใหญ่ แล้วก็ หูก็จะ curve ขึ้นมานิดนึงแล้วก็เป็นลักษณะเหมือนตะขอนะครับ ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าเออตะขอเนี่ยมันดียังไงนะครับ ก็ อันนี้คือถ้าเป็นภาพแบบโบราณเนี่ยตะขอตรงเนี้ยเขาจะตะของ้งเกี่ยวโค้งนี้เลยก็คือ มันพอที่จะสามารถที่จะ ช้อนลูกธนูขึ้นมา ได้เวลาให้เราจินตนาการว่า เหมือนเราลูกธนูหล่นหล่นที่พื้น แล้วเราใช้ตะขอตรงเนี้ย ปุ๊บช้อนขึ้นมา เก็บช้อนขึ้นมาเก็บปุ๊บขึ้นมาแล้วใช้ลูกธนูเนี่ยยิงต่อ อ่าในลักษณะอย่างนั้น อันนี้คือเป็นข้อดีของหูที่เป็นตะขอนะครับสำหรับคนที่ชอบความแปลกใหม่นะครับ ก็คือเฮ้ย ทุกทีเราก็เห็นหูที่แบบ ไม่มีวงไม่มีรูไม่มีตะขอเนี่ยก็คือเป็นหูตันๆเหมือนธนูทั่วไป เอออาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเป็นยังไง หรือว่าดีไหมหรือว่าเฮ้ยชอบของแปลกอยากเล่นมั่งอะไรเงี้ยเผื่อฉันอยากจะ อะไรนะมีความ inner ว่าฉันเป็นทหารม้าแล้วแบบเอาตะขอเกี่ยวลูกธนูฟุบขึ้นมาอ่า ก็เป็นจุดเด่นจุดน่าสนใจนะครับผม ในส่วนของลูกหมิงไข่หยวนนะครับ อ่ะทีนี้ลองมาดูที่ เข้ามาดูที่ตัวคันธนูกันเลยดีกว่า อันนี้คือสภาพตอนที่ยังไม่ขึ้นสายนะครับ ก็ <coughs> โค้ง ทั่วๆไปเลยนะครับ พอขึ้นสายแล้วก็เป็นลักษณะ shape เหมือนบีบอยบีภูเขานะครับ อย่างที่ให้ได้ให้ดูกันแล้ว นะครับ เอ่อ อันนี้อ่ะมาพูดถึงรายละเอียดที่ตัวคันนี้ละหลังจากที่พูดโดยลักษณะภาพรวมของไข่หยวนทั่วไป ธนูตัวนี้ของยี่ห้ออาริโบนะครับ ก็ มีที่ร้านตอนนี้ก็เป็นตัวนี้เป็น สี่สิบ ปอนด์ตัวนี้ สี่สิบห้า ปอนด์นะครับผม ก็ เนื้อไม้ก็เป็นไม้อะคาเซียนะครับ แล้วก็ ตรง มีทำ เหมือนตอกหมุดเข้าไปนะครับ เพื่อให้ลิ้มมันมีความแน่นนะครับ แล้วก็ประกบ เป็นเขาควายสีดำเพื่อกันไม่ให้ ลิ้มมีความเสียหายเวลาที่ยิงนานๆนะครับผม ด้ามจับค่อนข้างเล็กนะครับ ก็จะจับถนัดมือสำหรับคนที่ชอบกิบเล็กๆ แล้วก็ส่วนของความกว้างของลิ้มจะกว้างนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็คือ Alibow เนี่ยเขาก็พัฒนาไฟเบอร์ของเขามา ก็คือว่า ไม่ให้หนา เพราะถ้าหนาเนี่ย บางคนจะไม่ชอบ หนาแล้วมันดึงยาก ดึงแล้วมันตื้อๆ ฉะนั้นเขาก็เลยให้เป็น ไฟเบอร์ที่ มีความบาง แต่ด้านกว้างกว้างแทนเพื่อที่ ดึงแล้วจะไม่รู้สึกตื้อหรือสะท้าน โดยที่ยังสามารถที่จะส่งแรง ให้กับลูกธนูเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ ก็โดยพูดถึงเรื่องส่งแรงเนี่ยทำให้นึกขึ้นได้ว่า เอ่อแล้วลูกธนูแบบไหนที่ควรจะใช้กับคัน ไค่หยวน ก็จะเป็นลูกลูกธนูที่เป็นขนาดไซส์กลางนะครับ จนไปถึงไซส์เฮฟวีเวทนะครับ ไซส์กลางนี้อ่าอย่างพวกเบอร์ที่เป็นเจ็ดมิล อันนี้ไซส์เฮฟวีเวทเลยก็เจ็ดก็ตั้งแต่เก้ามิล จนถึงสิบสองมิลนะครับ ก็เป็นไซส์เฮฟวีเวท ก็คือเป็นธนูที่สามารถเล่นได้ใน กับลูกธนูมันสามารถขับได้ทั้งลูก medium แล้วก็ลูกเฮฟวีเวทนะครับ ส่วนลูกเบาถามว่าขับได้ไหมอ๋ออันนี้ไม่มีปัญหาลูกเบาทำได้แน่ แต่อันนี้ก็คือ ทางสเปคก็คือเขาแนะนำว่าเป็นลูกที่มัน ขนาดกลางจนไปถึงใหญ่นะครับ เพื่อ ความปลอดภัยของคันรวมถึงว่าเป็นลักษณะเฉพาะตัวของคันธนูด้วยที่ควรจะ match กับลูกประมาณนี้นะครับ เอ่อ ก็ตรงด้ามจับเป็นหนังนะครับผม ก็หนังน่าจะเป็นหนังวัว เพราะว่า เอ่อเท่าที่เคยจับมาเป็นหนังวัว แล้วก็ ตรงนี้จริงๆแล้วเป็นกำมะหยี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูของที่ไม่ได้พันไว้ อ่ากำมะหยี่ครับ พอดีเราพันไว้เนื่องจากว่าเดี๋ยวเกิดทดสอบแล้วหนังมันโดนลูกธนู ครูดไปเดี๋ยวจะเสียหายนะครับ ก็อ่าอันนี้ ด้ามจับก็ถักไขว้กันนะครับ ก็พันเชือกนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยหนังอีกทีหนังอีกทีหนึ่งหนังเป็นหนังหนังเทียมนะครับ ก็ สามารถเลือกได้นะครับ
หนังวัว หนังวัวแท้
อ๋ออ๋อไม่ใช่หนังเทียมสิหนังหนังแท้ด้วย เลือกได้เลือกได้ตอนที่จะสั่งนะครับ ว่าเป็นหนังวัว หนังหมู หนังงูได้หมด
หนังแท้ก็มี
แล้วแต่ที่ชอบนะครับผม ก็ นะครับ หลังจากขึ้นสายแล้วก็เป็นรูปทรงอย่างนี้เหมือนที่เราได้บอกไปแล้วนะครับ ก็ ย้ำทีว่าเป็นของ Alibow นะครับผมก็ไม่ได้ว่าเป็นของ ร้านทำร้านเราก็แค่สั่งเข้ามานะครับผม ครับก็ ในส่วนของ ธนูก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูช่วงถัดไปนะครับ ช่วงต่อไปคือช่วงอะไร ยิงธนู ชา ครับมาพบกันแล้วครับช่วงที่สองครับช่วงรีวิวการยิงธนูนะครับผมกับนี่เลยไค่หยวนนะครับ อ่ะก่อนยิงนะครับเรามาดูเชฟของมันในการขึ้นสายก่อนนะครับ ก็ทีนี้ผมจะ ใส่ลูกไว้ก่อนเพราะว่ากลัวพลาดเดี๋ยวธนูพังนะครับ เพื่อความไม่ประมาท อ่ามาดูกันนะครับว่าตอนน้าวสายแล้วทรงของเขาเนี่ยจะโค้งเว้าหรือสวยไหมหรือว่าการประสิทธิภาพการทำงานของลิ้มเนี่ยเป็นไงนะครับ อ่าเดี๋ยวดึงให้ดูนะครับ เนี่ยเป็นไง ปึ๊บอือหือ ดึงแล้วมันติดใจจริงๆคือ อ่ะดึงอีกทีดึงอีกทีนะ เนี่ย ดูความสวยของมันปึ๊บ สวยไม่พอนะครับคือสำคัญเนี่ย การทำงานของลิ้มเนี่ย มันดีจริงๆอย่างที่ได้อธิบายไปตอนต้น ไว้แล้วครับว่าความที่ลิ้มไม่หนาเนี่ย เวลาดึงปุ๊บ มันเข้ามาง่ายเข้า anchor หรือเข้ามาที่ เอ full draw ของเราเนี่ยมันง่ายมากนะครับ แล้วก็ในขณะที่เราเมื่อกี้ผมค้างไว้เนี่ย ความรู้สึกแล้วว่าเนี่ย ลิ้มไอหูธนูเนี่ยมันพร้อมที่จะแบบ ตบลูก ตลอดเวลาเลยนะครับนั่นก็คือหมายความว่าคือ ลักษณะเนี้ยก็คือเป็นธนูที่แบบเราดึงแล้วแบบอืม มันพร้อมที่จะออกเลย มันพร้อมจะปล่อยลูกธนูออกจาก คันธนูเราเนี่ยแสดงว่ามันก็ต้องลิ้มเนี่ยเขาก็ให้ประสิทธิภาพที่ดี ในระดับหนึ่งเลยนะครับโดยที่ดึงแล้วเนี่ยไม่ตื้อ อ่ะลองอีกทีลองอีกทีเผื่อดูไม่ทัน อ่ะ อือหือ อ่ะได้อีกไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองดูด้านหลังบ้าง เป็นไงครับแหม ลิ้มธนูโค้งสวยนะครับความรู้สึกก็อย่างที่บอก มันพร้อมที่จะ ออกลูกศรมันพร้อมจะปล่อยลูกศรออกจากคันธนูทุกครั้งเลยนะครับ นั่นแปลว่า เรามาดูกันว่า speed เนี่ยกับความรู้สึกที่ผม รู้สึกเมื่อกี้มันตรงกันไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวทดสอบยิงเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลง มาลูกมูเซนเนี่ยแหละ เสียงดังดีใช้ได้นะครับ ลูกธนูก็ออกไปอย่างไม่ผิดหวังจริง คืออุตส่าห์ดึงรอคอยมานานมานาน ตอนที่ลูกธนูออกเนี่ย ให้ความคุ้มค่าดังการรอคอย อ่ะ เดี๋ยวลองดึงช้าๆนานๆกว่านี้อีก นะครับ ลองดูซิว่ามันจะล้าไหม โห ลูกนี่พับพับพับ แรงไม่ตกจากเมื่อกี้เลยนะครับ อ่ะ เฮ้ย เอาแล้วติดใจแล้ว เริ่มติดใจแล้ว แน่ นะครับ เดี๋ยวลองดูครับ โห เอาแล้วดิ มัน ยิงลูก ยิงธนูแล้ว มันลูกนี้ คันธนูนี้ให้ลูกดีมากเลย นะ ขอลูกที่สี่ อื้อหือ คืออันนี้เมื่อกี้ลูกเบาเนาะหนึ่งเซนนะครับ เดี๋ยวผมยิงลูกหนักบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกความรู้สึก อีกทีในแบบภาพสรุปภาพรวมนะครับ อันนี้ลูกหนักเลย เป็นลูก เฮฟวีเวท นะครับ ยาวด้วย ยาว เดี๋ยวลองนะ สามสิบสี่ นิ้ว หรือมากกว่าโดยประมาณนะครับ เพราะว่าดึง อ่า สามสิบสี่ นิ้ว เพราะว่า ช่วงไหล่ผมดึงสุดตรงเนี้ย ก็จะอยู่ที่ สามสิบสี่ นิ้วนะครับ ลูก เฮฟวีเวท ยาว มันก็คือลูกธนูของแมนจูนั่นเองนะครับ ก็ เนื่องจากว่าเป็นอย่างที่เคยบอกว่านะราชวงศ์หมิงกับแมนจูมันเป็นราชวงศ์ที่ติดกัน ฉะนั้น เราก็ลองมาดูซิว่าในช่วงที่มัน transfer หรือว่าเปลี่ยนผ่านทางวัฒนธรรม หรือว่า ในช่วงที่เป็นรอยต่อของสองราชวงศ์นี้ เราก็ลองมา mix กันนิดนึงนะครับ ลูกแมนจูกับธนูหมิง แน่นอนครับ ว่าลูกแมนจูขึ้นชื่อเรื่องความเฮฟวีเวทแล้ว เรามาดูซิว่าที่เขาบอกว่าไค่หยวนเนี่ยมันยิงตั้งแต่ลูกขนาดปานกลาง ยันเฮฟวีเวท มันเป็นเช่นนั้นจริงไหมนะครับ อืม ยอมรับว่ามันส่งลูกได้นะครับ
เสียงน่ากลัวมาก
เสียงน่ากลัวมากเพราะว่า เกรงว่าถ้ายิงไปอีกสักหน่อยก็น่าจะมีการ
ทะลุ
จ่ายค่าเสียหายของลูกธนูนะครับ ดูถ้า จะไม่รอดก็งานนี้แหละครับ มันเป้าใกล้ด้วยครับเรื่องของเรื่อง อ่ะลองดูอีกทีปึ๊บ อ่า อันนี้ ไม่ใช่ลูกเฮฟวีเวทธรรมดา
สิบห้ามิล
เป็นซูเปอร์เฮฟวีเวทนะครับ คือถ้าเป็นมวยปล้ำก็คือคุณอยู่นะ น้ำหนักสูงสุดแล้วนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด เกรนรู้บอกว่าลูก อ้วน ขนาด สิบห้า มิลนะครับ ก็ มาดูกันว่า เราเป็นธนูหมิง แต่ว่าเราขโมยลูกธนูลูกธนูลูกธนูของชาวแมนจูมาใช้เนี่ย จะใช้ได้ไหมนะครับ แหม มันช่าง เฮฟวีเวทสะใจ นะครับ ยอมรับว่ามันขับลูกได้ ใช้ได้เลยสำหรับลูกธนูเป็น ลูกเบอร์ใหญ่นะครับ พอกันครับ Heavy Super Heavyweight อ่า คือเป็นรุ่นสูงสุดแล้วใครอย่ามาชกข้ามรุ่นอะไรประมาณนั้นนะครับ ลองดูอีกที เสียงอาจจะเบาหน่อยเมื่อกี้เพราะว่าลูกลูกธนูมันเบอร์ใหญ่ นะครับ มันก็จะวิ่งช้านิดนึงแต่
แต่ถ้าโดนก็ไส้แตกนะ
ใช่ครับ แต่ถ้าอย่าโดนนะครับ โดนก็ เออ สุดแท้แต่ท่านจะเลือกวัดหรือว่าเลือกสถานที่แล้วกันว่าจะโรงพยาบาลหรือจะอะไรนะครับ มันก็แรงครับแรงยอมรับเลยอีกทีครับปึ๊บ อันนี้ดังเพราะลูกกระทบกันนะครับ อ่า หนึ่งในลูก ต้นตำรับของ เอ่อบรรดาสาวกแมนจูต้องมีแต่ อ่าโอเค
อันนี้มันสั้นตัดไปแล้ว
ทำไมแต่มันอาจจะสั้นหน่อยนึงนะครับแบบนี้ลูกปีกแมนจูชัดเจนนะครับ เป็นลูกคาร์บอนบ้าง เดี๋ยวผมควรจะยิงที่มัน ออกข้างๆหน่อย ยิงดีเลยยิงดีเลยยอมรับ ก็กลับมาที่ ลูกอันนี้กลับมาเป็นลูกเบาบ้างเป็นลูกของ เอ เอฟ นะครับ หลังจากที่มูเซนไปแล้ว ลูกก็ประมาณ หกถึงเจ็ด มิล ลูกเล็กก็ ไม่เล็กเลย ความ ประสิทธิภาพมันไม่เล็กเลยไม่เล็กเหมือนลูกเลยนะครับ ก็สำหรับธนู ไค่หยวนนะครับ เอ่อ ของอาริโบเนาะ เมื่อก่อนเนี่ย ผมคือบอกเลยว่าเป็นธนูคันหนึ่งอะที่ผมแบบ ชอบ ไม่ได้อันนี้คือพูดที่ไม่ได้ว่าอวยร้านหรือว่าเชียร์ให้ซื้อนะครับเพียงแต่ว่า เออผมชอบตรงนี้แหละความแปลกของหูมันนะครับ เคยเคยฝันแหละว่าสมัยตอนเล่นเทดิชั่นช่วงแรกๆเนี่ยอยากได้มากเลยอยากมีไว้สัก สักคันหนึ่งนะครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็ถ้าใครชอบใครอยากได้ก็ไม่ยากแล้วครับก็ ร้าน masterwa แล้วก็มีจำหน่ายนะครับผม เออแต่สุดท้ายก็ตอนหลังก็ไม่ค่อยได้เล่นทีนี้ปรากฏว่า ในยุคนั้นที่ผมเคยเล่นหรือเคยลองไม่ใช่เคยเล่นสิต้องบอกว่าเคยลอง ก็ speed ลูกเนี่ยไม่เร็วเท่านี้นะครับจน หลายคนเนี่ยเขาก็พูดเหมือนกันว่า ไม่ไค่หยวนเนี่ยคืออย่าเล่นเลยเพราะว่า มันลูกมัน speed ไม่ดีนะครับก็คือสำหรับคนที่ชอบ speed เนี่ยอาจจะแบบ ไม่แนะเขาก็ไม่แนะนำแล้วก็รวมถึงว่า ไอ้ตัวสายตัวที่มันเป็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 นตะขอตรงเนี้ย มันหูมันหนัก แล้วก็ สายมันก็แทนที่จะไปคือแทนที่ตัวสายจะไปอยู่ ติดชิดกับลิ้มไอ้กับห่วงลิ้มด้านบนหรืออะไรเงี้ยคือ มันดันแบบมีเหมือนเป็นเว้าลงมาเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ย เวลาดึงแล้วอ่ะมันจะเสียพลังงานคือมันทำให้ธนูเนี่ย ขับลูกได้ไม่เร็วนักนะคือถ้า คือก็เขาก็บอกแค่นี้เขาบอกประมาณว่าเออมัน speed ไม่ค่อยดี แต่ทีนี้ว่าเออพอมาลองคันนี้นะสำหรับ อาริโบผมว่า มันทำลาย ความรู้สึกนั้นของผมออกเลยเพราะว่า ให้ลูกดีมากนะครับทั้งลูกที่เป็นคาร์บอน ทั้งลูกที่เป็นลูกไม้แบบ ลูกธนูไม้ที่เป็นแบบเบอร์กลางแล้วก็ เบอร์เฮฟวีเวทแล้วก็อยู่ในช่วงสี่ห้าปอนด์ ซึ่งก็เป็นปอนด์ที่ เขาเรียกอะไรเป็นกลางกึ่งสูงและเกือบสูงแล้วนะครับ เอ่อความรู้สึกดึงไม่ตื้อนะครับก็อย่างที่บอกว่าอาริโบเขาไฟเบอร์การพัฒนาไฟเบอร์เขา ดีจริงๆนะครับ ก็ ลูกมันก็พุ่งดีนะครับ จนผมว่า สงสัยไม่น่าจะได้เดินออกจากร้าน masterwa โดยที่ไม่มีอะไรติดมือแล้วแหละนะหลังจากจบคลิปนี้นี่สงสัยคงได้ มีสอยไปคันหนึ่งแล้ว นะครับก็ จริงอยากยิงต่อเนี่ยแต่แหม่ อดใจหน่อยเดี๋ยวยิงมากเดี๋ยว จะเสียตังค์นะครับเดี๋ยวจะได้สอยคันไค่หยวนไปเล่นนะครับ เอ่ ส่วนอื่นก็ ไม่มีอะไรที่เป็นจุดเสียสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ธนูนี่เดี๋ยวรู้สึก ถ้าผมจำสเปคไม่ผิดเนี่ย มันน่าจะยาวประมาณ สี่สิบแปด หรือ ห้าสิบ นิ้วนั่นแหละ ซึ่งผมว่าเป็นคันที่ค่อนข้างกระทัดรัดอยู่ ไม่ไม่ยาวจนเกินไป ครับสำหรับใครที่ชอบแบบคัน เล็กๆนะครับ เพราะว่า เดิมทีคันนี้ก็เขาก็บอกว่าเนี่ยใช้หลังม้าเป็นเป็นหลังม้าได้ เพราะว่า เหมือนที่พยายามจะสาธิตช่วงแรกก็ว่าไอ้ตะขอเนี่ยเวลาสมมติจินตนาการว่าเราขี่ม้าแล้วก็แบบปุ๊บช้อนลูกธนูขึ้นมานะครับ มันก็เปลี่ยนเป็นคันหลังม้าก็สำหรับใครที่ชอบคันเล็กๆกระทัดรัดก็ เล่นได้นะครับ เออ ตรงอื่นก็ไม่มีไม่มี ไม่มีจุดเสียเลย แล้วก็หนังการพันอะไร เนี้ยกริบมากนะครับ ดีครับเป็นเป็นคันหนึ่งที่ดีก็ชอบเลย ให้ speed ลูกก็ ถูกใจนะครับ ไม่ ไม่เสียความรู้สึกเหมือนที่เขาเขาเล่าว่ากันนะครับผม ครับก็สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ จะมาจะซื้อก่อนหรือจะมาทดลองยิงนะครับ ก็มาได้ครับที่ร้าน Masterwa นะครับ ติดต่อได้ทาง Facebook หรือว่าเบอร์โทรนะครับ ตาม ที่เอ่อทางร้านเดี๋ยวให้ข้อมูลไปนะครับผม ในส่วนของวันนี้นะครับสำหรับการรีวิวธนูไค่หยวนก็หมดลงแล้วครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ